สวัสดีครับผมการีมพีเคครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจอกับซุปเปอร์แบงค์ครับ
ไม่เคยชกมาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
45เป๊ะๆครับ
45 วันนี้เมื่อกี้มาเป็นไง
เต็มร้อยครับ
น้ำหนักเต็มร้อยนะเราซ้อมอยู่พีเคกี่วันซ้อมมา
ครับ ครับ นานครับ
ซ้อมมาตลอด
ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ไงฝีมือหรือมวยเข่าลูกเข่านะคู่ต่อสู้เขาเป็นมวยยังไง
มวยเข่าครับ มวยฝีมือครับ
ฝีมือนะไม่ต้องดูนะวัดกันเลยนะน้ำหนักนี่ชกมากี่ไฟต์แล้ว
ครับ
หลายไหม
เพิ่งขึ้นมาไฟ
เพิ่งขึ้นมาเราชกมวยถึง100ไหมเกือบเกือบไหม
ครับ เกือบเกือบครับ
เกือบเกือบนะล่าสุดผลงานเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ที่
ตุปัตติมีครับ
ดูมาจะมีแล้วก่อนหน้านั้น2ไฟต์เป็นไง
แพ้ที่ช่อง3ครับ
แพ้ช่อง3วันนี้ก็กลับมาที่นี่ครั้งนึงนะ
ครับ
ชินแล้วนะสนามเนี่ยนะอ้าวสูงเท่าไหร่
ครับ สูง165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆ47 48ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16 ปีครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
เป็นคนจังหวัดกรุงเทพครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
โอเคนะขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมซุปเปอร์แบงค์ ส.สุขสมครับ
ซ้อมอยู่
ค่ายมวยส.สุขสมครับอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะเป็นไงเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ครับ ฝีมือครับ
เคยเจอการิมไหม
ยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแต่เห็นคลิปเขาแล้วนะเขาเห็นไหมเขาว่าการิมเขาเป็นยังไงสไตล์ยังไง
ครับ สไตล์มวยฝีมือครับ
ของเราประเภท
ฝีมือด้วยกันครับ
คล้ายกันนะเราสูงเท่าไหร่อะ
ครับ 163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
49ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16ย่าง17ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงานชกไว้ที่ไหน
ที่ตุปะเตมีครับ
เป็นไงอะ
ชนะคะแนนไฟพยัคฆ์
วันนั้นพิกัดเท่าไหร่
45ครับ
วันนี้ก็45นะ 45แสดงว่าเราก็ชกมาหลายครั้งเลย
ครับ ครับ
แล้วกลางวันเคยชกไหม
ยังครับ
ครั้งแรกอะนะ
ครับ
นั้นเราก็ต้องซ้อมมาอย่างดีพอชกกลางวันมันจะเหนื่อยกว่าตอนเย็นนะ
ครับ
คิดว่าน้ำหนักนี้วันนี้มีปัญหาไหมน้ำหนักนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ฟิตซ้อมมาอย่างดี
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
3ไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
ชนะ1เสมอ1แพ้1ครับ
อ๋อครบทุกรสชาติเลยนะ
ครับ
เบอร์แพ้ชนะนะอ่ะคว้าไปครับเชียร์หน่อย
ก็ฝากเชียร์ซุปเปอร์แบงค์ ส.สุขสมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผม
ครับ